จำได้บ่
เออจำได้
ที่เฮาสิไปฝอยลม
หัวนี้เราเคย มีประเด็นเทื่อหนึ่งว่าเอ้าหัวนี่เป็นหยังเพิ่นคือมัดถุงยางใส่มีพี่ๆ FC มาบอกว่า FC เพิ่นบอกว่าอั่นเพิ่นปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเนาะบ่ให้งัวควายมันอันนั้นออก
สมัยเฮ็ดคลิปใหม่ๆแรกๆเห็นหยังกระท่วงเบิด
<laughs> พากันงง <laughs> เอออิหยังก็บ่รู้เด้ ก็ได้แต่พี่ๆ FC นี่แหละซอยชี้แนะ
นี่ก็เป็นคลิปตอนพ่อมาไทย แต่ว่าน้องบ่ได้ตัดต่อลง YouTube
ควายม่วนลบเลย
เป็นคลิปต่อเนื่องจากที่พาพ่อไปเบิ่งเขื่อน
มันบ่เคย
ตอนนี้น้องก็กำลังพาเพิ่นเดินทางกลับ
ประมง
แต่ว่าก่อนสิพาพ่อกลับนี่พาเพิ่นไปแวะอีกจักสองหม้องก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าน้องพาเพิ่นไปแวะไสแหน่ อีพ่อเพิ่นก็นั่งรับลมสบายใจคักเนาะพี่ๆเบิ่งแหน่ เบิ่งนี่เบิ่งนั่น ความรู้สึกคือสิปานเพิ่นได้เปิดโลกใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ กับการมาไทยครั้งแรกของเพิ่น
คือเลี้ยง
เด้ลงจอดแถวนี้พี่เอกใกล้ๆนี่เออนี่ซักหัวเขาเลย โอ้อ้ายได้ปลาหลายบ่อ้ายเพิ่นว่า
หม้องแรกที่น้องพาเพิ่นมาก็อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ เป็นหนองน้ำสาธารณะโนนสูง
ออกกำลังกาย เอาไปใส่มานี่ จะสิไปย่างไปใหญ่มาทางนี้เฮามาพี่
อันนี้มันเป็นต้นที่เขาเจ้าไปเฮ็ดสาบนี่นะ
อ๋อต้นที่ไปเฮ็ดสาบอันนี้บ่พอต้นนี้บ่
เออ เออ ต้นกก
มาพี่มาพี่
ผมว่าต้นกกเนี่ย เขาเจ้าเอาใส่เป็นมัดเป็นมัดแล้วเอาไปตั้งไว้ให้ปลามัน เป็นหมองให้ปลามันวางไข่
เออ
มันขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
สิแม่นนะ
ครับ
อืม คือสิปลาลายเนาะซะเนาะ
มันเป็นต้นกกน่ะคิดว่าเพราะกกมันอยู่กับเม็ดกกบัว
เขาเอามาว่างว่ะหรือว่ามันขึ้นเองไหม
หมอเอาไปว่างเอาก็เอาไปไว้เป็นกลุ่ม
เขาว่างปลูกเป็นจุดเป็นจุด
อืม
ฟังผิด
กกสามขา
ย่างไปเบิ่งฟางพุ่นเบิ่งพอ โอ้ต้นคูนน่ะงามเนาะพ่อเนาะ
เหลืองอำเภอ
กำลังแบบออกเบ่งบานดอกออกมาแหม
อันนี้โต
ดอกลายขนาด
ให้ออกซิเจนน้ำกันเนี่ยย่ำเขาติดเครื่องมันก็สิหมุนหมุนพุ่นน่ะสองตัว
มันเป็น
ตั้งหัน
ว่าเลี้ยง กกสามขา
กระจาย
มัน กิโล10กิโลเพิ่นเฮ็ดหนองใหญ่ๆใหญ่ไว้ดูเนาะ
ครับ
เฮ็ดบ่อนสต็อกน่ะ
ก็ น้ำมันก็สิมาตามสายที่มาแต่เขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยสัมผัสที่เฮาไป
เออ
มันก็สิมาน้ำคลองมันก็สิเข้าบ้านทั้งบ้านเฮานำมานี่นำไปแต่ละจุดทุกหม้อง
แม่นมัน
ก็ต้องมาเฮ็ดน้ำประปา ชาวนาก็มาปลูกข้าว
อืม
อ้าว เพิ่นมาทางเดิน
อิหยัง
บ่แม่นเนาะ เอากับถนนใหญ่ ไปทางพุ่นขอนแก่น ไปทางอุดร
หลังจากนั้นน้องก็พาเพิ่นเดินทางไปต่ออยู่หม่องที่สอง อยู่ใกล้ๆ กัน
วัดป่า เพาะเบิ่งวัดป่า เพาะ พี่เอกสิพาเฮาเข้าไปเบิ่งวัดป่า
ป่าคักๆ
ป่าอีหลีเด้นี่
ในวัดเพิ่นก็ต้นไม้หลายหลายเนาะ ร่มรื่น เย็นสบาย บ่ฮ้อนอบอ้าวคือเฮาขี่รถอยู่เทิงถนน
ป่าคักบ่พอ
อีพ่อเพิ่นก็เว้าว่าอยู่วัดไทยนี่เนื้อที่หลาย และเพิ่นก็เว้าอีกว่าอยู่ลาวพื้นที่บ่หลายคืออยู่วัดไทย วัดอยู่ไทยนี่เพิ่นดูแลดี แล้วคนก็มักมาเฮ็ดบุญหลาย วัดนี้ตอนแรกน้องก็บ่ได้วางแผนว่าจะมา แต่พอได้เข้ามาแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ บ่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็งาม
อยากฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยัง
ศาลาใหญ่ๆ กว้างๆ
ค่ะ จอด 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 พี่เอก อยากเข้าไปเบิ่ง อยากเข้าไปชม
คำไข่พลาดแล้ว
คำไข่บ่ได้มานำ พลาดใหญ่หลวงเลย
วัดป่าศรัทธาธรรม ตำบลโนนสูง
พาอีพ่อมาเบิ่งวัดป่าศรัทธาธรรมอยู่ที่ตำบลโนนสูง ขี่ผ่านหน้าวัดหลายเทื่อ ครั้งนี้ได้เข้ามาเบิ่งครั้งแรก ได้พาอีพ่อมาเบิ่งนำ
สรงน้ำ แสดงว่าเพิ่นมาสรงน้ำหยาดมั้ง แบบที่อยู่นำกำแพงจั่งซี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาลองย่างอ้อม เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นช่อง แบบที่มันบ่เปลืองพื้นที่เนาะ
แม่นๆ มันบ่ค่อยเปลืองพื้นที่เขาเนาะ เฮ็ดเป็นช่องแนวนี้หั้นนะ แบบมาสรงน้ำหยาดบ่แนวนี้หั้นนะ เพิ่นมาหลายๆ หั้นนะ นี่มีรูปอยู่ข้างกำแพง
อ๋อเพิ่นเฮ็ดไว้จั่งซี้ ส่วนสิเต็มนี่ก็หลายปีเนาะ
ยังว่างหลายเนาะ งามเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเฮ็ด
ใหญ่ขนาดเลยพี่
สิว่าโบสถ์ก็บ่แม่น เป็นศาลามั้ง
ศาลาบ่แบบนี้
ศาลาประกอบกิจ ประกอบกิจทางศาสนา
อาจารย์ตีไหม
งามเนาะพี่ คือแบบ
มันบ่แม่น
คนมาเฮ็ดเนาะ
30-40 เมตร
เออ เป็นรูปดอกไม้ดอกอีหยังเนาะ เพิ่นวาดอ้อม นกอีหยังก็ฮ้อง
เตยเว้ย
เตยเว้ย <laughs> คนไทยฮ้องนกหยังเกาะ <laughs> พี่เอกก็บ่รู้
ภาษาไทยก็เพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้
คุ้มเลยพ่อ มาแต่ไปแต่ได้เห็น ขนาดอยู่แต่ในอุดรนี่
แม่น
หลาย
บานประตูบ่คือกันเนาะพี่เอกเนาะ เบิ่งแม่ทางนี้ข้อยก็คิดว่าคือประตูทางลง แต่พัดบ่มีทางลง อันนี้ก็คือประตูทางลง พัดบ่มีทางลง
บ่อนย่าง
ฮะ
เพิ่นย่างอยู่เพิ่นอันนั้นนะ เป็นไผบ่อนปองเหยียบบ่อนหยัง มันเป็นปองเหยียบ
คือเพิ่นหาก่อสร้างใหม่ๆ เนาะพี่เอก แบบทาสีงามขนาด
อ๋อ เพิ่นก็มาเฮ็ดนี่
อยากเห็นข้างในเนาะเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด
โอ้ย
กว้างปานนี้ ข้างนอกยังงามปานนี้แล้ว ข้างในสิปานใด
เพิ่นน่าจะปลูกหินอ่อน
เออ 100% ระบบ แต่เฮ็ดบัวมันนี่ก็ยังคักเนาะ เฮ็ดบัวยังคักอยู่
ใหญ่แม่นบ่
อ๋อ ตัวนี้ก็อยู่ที่นี่มาทับกัน
วัดนี้ไม่ได้อยู่ใน นึกได้ก็มา เห็นอะไรก็แวะ
เออ เห็นว่าเรายังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ ก็อยากจะเข้ามาเบิ่ง พอได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่คิดว่าในวัดป่าก็สิมีแบบศาลาบ่ งามๆ แบบนี้อยู่ ซิม
คัน
ซิม
ลาวเอิ้นว่าสิม บ่อนครูบาอาจารย์ลงเอาโปศาลาโฮงธรรม
สิม คนลาวเอิ้นว่าสิม บ่อนครูบาอาจารย์แบบโฮมธรรมแบบนี้หวะ
ศาลาโฮงธรรมบ่อนครูบาอาจารย์ลงเอาอุปอกอุโปหั้นนะสำคัญ
เว้าช้าๆได้ไหม เราก็บ่เข้าใจคือกัน
คันภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่าสิม หรืออีกภาษาหนึ่งเพิ่นว่าศาลาโฮงธรรมบ่อนครูบาอาจารย์เพิ่นลงเอาอุโปยามเข้าพรรษาหยัง
สวย
น้อยได้ปลูกกิน
ใช่ละ งาม แต่ป่าหลายเนาะพ่อเนาะ ป่าตึบขนาดเลย
แต่ละวัดมันแนวนี้เบิด
สมชื่อว่าวัดป่าเลย
เออ วัดป่า มันป่าแท้ป่าว่า
แถมยังสะอาดเกลี้ยงแปนหั้นนะ วัดเพิ่นน่ะสะอาด
เออ เพิ่นก็อนามัยเอาขอบเขตตัวนี้ตัวนั้น ปัดนี้เข้าไปเลย
วัดสะอาดแสดงว่าเพิ่นดูแลดี เจ้าอาวาสเพิ่นอันนั้นเนาะ จิตเจ้าศรัทธาหลาย คน
ผู้ขนาดนี้มันบ่แม่นน้อยเลย
เจ้าศรัทธาญาติโยม เพราะจิตศรัทธา
โอ้ ขึ้นมาลง
ไปกันต่อ
ลาบเลยขนาด
บางทีบางสถานที่นี่เฮาก็บ่ได้แพลนใด อย่างเช่นวัดนี้ วัดนี้นี่เป็นวัดที่เฮาบ่ได้มีแผนว่าจะแวะ แต่พอเห็นว่าเฮาก็เคยขี่ผ่านทางนี้หลายเทื่อ แต่บ่เคยแวะเข้ามาวัด เฮาก็ลองแวะเข้ามาเบิ่งเนาะ <laughs> จากที่แวะหนองน้ำ ตอนนี้พาอีพ่อมาแวะฮอดวัดแล้ว <laughs> นี่อีพ่อก็มักใด ท่าทางอีพ่อลาวคือแบบเห็นแล้วก็ทึ่งหลาย บ่คิดว่าวัดไทยคนสิศรัทธาหลายปานนี้ ศาลาใหญ่ งาม งามหลาย
คลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาทักทาย แล้วก็ให้กำลังใจน้องและพี่เอกตลอดมา สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ